ธนาคาร Deutsche Bank ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีฮะนี่มองสวนเหมือนกันและเหมือนจะเป็นมองคล้ายๆกับทุกธนาคารที่มองมาว่าทองคำเป็นภาวะกระทิงขาขึ้นนะฮะบอกสิ้นปีนี้ 2,400 2025 เอามองให้อีกอยู่ 2,600 ดอลลาร์แต่มุมมองของธนาคารนี้ไม่ไปถึง 3,000 นะครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจของธนาคาร Deutsche Bank ซึ่งเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีทุกคนก็คงทราบดีนะครับว่าประเทศเยอรมนีนี้เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของกลุ่มยุโรปและก็ยูโรโซนนะฮะก็แน่นอนครับไม่ตกขบวนสำหรับการที่จะเปิดมุมมองการลงทุนทองคำภายใต้ของมุมมองของธนาคาร Deutsche Bank นะครับธนาคาร Deutsche Bank บอกว่าภายในสิ้นปีนี้ 2024 นะครับมุมมองของธนาคารนี้บอกว่าทองคำจะอยู่ที่ 2,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะเวลาท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับทุกธนาคารจะให้เป้าอย่างนี้ 1. ราคาสิ้นปี 2. ราคาเฉลี่ยทั้งปี 3. ราคาแต่ละไตรมาสของในแต่ละปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ แต่ละแบงก์จะให้แตกต่างกันนะครับสิ่งที่เขามองสิ้นปีแสดงว่าณราคาปัจจุบันเราเพิ่งอยู่อะไรครับนี่เข้ามาแค่ไตรมาส 2 เองสิ่งที่เขามองสิ้นปีก็แสดงว่าแม้ท่านผู้ชมจะเห็นมา 2,003 2,002 ขึ้น 2,004 ตรงนี้ลงมาต่ำ 2,003 แต่ Deutsche Bank มองสิ้นปี 2,004 นะครับต่อให้สมมุติออกมาจริงว่าสิ้นปีนี้ 2,004 ท่านผู้ชมกลับไปดูทองคำโลก 1 มกราคมสิครับว่าเท่าไหร่ เกิน 12% นะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะดังนั้นสิ้นปีที่เขามอง 2024โทษนะ 2,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้วยังไม่พอครับ Deutsche Bank ยังมองไปอีกถึง 1 ปีครึ่งข้างหน้าคือธันวา 2025 ว่าจะอยู่ที่ 2,600 ดอลลาร์สหรัฐถ้ามุมมองนี้ยังคงอยู่แล้วก็แสดงว่า Deutsche Bank มองว่าส่วนต่างราคาที่ขึ้นจากปีนี้กับปีหน้าได้อีกประมาณ 200 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ดูอย่างนี้ก็แสดงว่าทองคำเป็นขาขึ้นถึง 3 ปีติดต่อกันเลยนะครับอ่ะถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า ตื่นทองจริงหรือไม่จริง ส่งครับ Gold Rush นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ทั่วโลกรวมถึงท่านผู้ชมเองเนี่ยอยู่ในยุคตื่นทองหรือเปล่าฮะตื่นทองตื่นที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะหรือว่า Gold Rush อยู่ในยุคตื่นทองขุดทองหรือเปล่า นะถามท่านผู้ชมครับแล้วตอบมาเลยจริงหรือไม่จริงท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคตื่นทองจริงก็พิมพ์คำว่าจริงถ้าคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์ว่าไม่จริงแล้วส่งมานะครับธนาคาร Deutsche Bank บอกครับว่าทำไมถึงมองอย่างนี้สิ่งที่มองสิ้นปี 2004 เหตุผลก็คืออย่างนี้ครับ ทองคำยังเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ใช้ในการลงทุนท่ามกลางภาวะที่มีความผันผวนและมีความเปราะบางของปัจจัยและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนี่คือเป็นหลักปกติของการลงทุนทองคำแต่ในโลกใบนี้เนี่ยนะครับหลังจากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาผ่านพ้นสงครามเย็นที่เรียกว่าจบด้วย Cold War สัญญาณของการแบ่งข้างแบ่งขั้วสัญญาณคลุกรุ่นเขาเรียกว่า Cold War รอบใหม่มันปะทุขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งในช่วงที่เราเรียกกันว่า deglobalization หรือภาวะที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์จางหายไปและกลายเป็นขั้วเป็นข้างเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นชัดเจนในช่วงประมาณกว่า 8 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเองนี่นะครับสิ่งที่ Deutsche Bank มองก็คือใช่ปกติคือเครื่องมือในการลงทุนสำหรับปิดความเสี่ยงจากเรื่องของความผันผวนปิดความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงจนเกินไปนะฮะ เขามองต่อไปด้วยซ้ำไปนะครับว่า การที่นักลงทุนทองคำเข้าช้าเข้าเร็วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ ราคาทองคำนั้นพุ่งสูงเช่นเดียวกันนะครับ Deutsche Bank บอกเลยนะครับว่านักลงทุนที่สลับการขายทำกำไรในบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีส่วนหนึ่งได้กำไรไปละและ Deutsche Bank ก็ค้นพบนะครับว่ามีนักลงทุนบางส่วนที่เข้าไม่ทันและพร้อมที่จะเข้าไปช่วงของที่เหลือช่วงนี้จนถึงประมาณสิ้นปีนี้เพื่อชดเชยกับสิ่งที่ขาดโอกาสในการลงทุนในช่วงประมาณกว่า1เดือนที่ผ่านมาอันนั้นเราไม่ทราบด้วยเหตุผลว่าทำไมเขาเข้าช้านะครับแต่เข้าใจว่าพอร์ตธนาคารของ Deutsche Bank ที่มีทองคำเนี่ยคงมองเห็นมันแสดงว่ายังมีคนที่พร้อมเข้าและเมื่อเข้ามันจะมีอะไรฮะความต้องการหรือปริมาณซื้อทองคำเพิ่มขึ้นถ้ายังเป็นขาขึ้นอย่างนี้อยู่นะครับเหตุผลตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขายังมองต่อไปนะครับว่าอีกจุดหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คืออะไรฮะท่านผู้ชมเคยอยู่ในภาวะที่เรียกกันว่าอย่างนี้ไหมฮะ เขาบอกให้ซื้อก็ซื้อ นึกออกไหมฮะคือหรือว่าเขาอยู่ในภาวะที่เรียกว่าตลาดพาไปทั้งที่แบบฟังเหตุผลมาก็เยอะมีบทวิจัยก็เพียบนะฮะฟังรายการฟังนู่นฟังนี่แต่พอเอาเข้าจริงๆ พอเกิดภาวะที่เรียกกันว่า herd หรือเรียกว่า กระทิงไปทั้งขโยงเนี่ย มันทำให้เราไปเหมือนกันนะฮะนี่เป็นจิตวิทยาในการลงทุนของตลาดทองคำที่กำลังเกิดในยุคที่เรียกว่า Gold Rush อยู่เหมือนกันถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคตื่นทองจริงหรือไม่จริงส่งครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงนะฮะและใครคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์ไม่จริงมานะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ธนาคาร Deutsche Bank มองต่อไปถึงปีหน้าระดับ 2,600 โดยไม่แตะ 3,000 ดอลลาร์เหมือนกับค่ายอื่นคือเขายังคงมองนะครับว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนตอนนี้มันเกิดขึ้นก็คือการลงอัตราดอกเบี้ยทั้งฝั่งของยูโรโซนก็ดีหรือว่า ECB แล้วก็ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็ดีกลายเป็นเรื่องตอนนี้กลับมาทบทวนกันนิดหนึ่ง กรรมการ ในคณะกรรมการนโยบายของธนาคารกลางกลุ่ม ECB เมื่อคืนออกมาพูดนะครับว่าปัญหาความไม่สงบในตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่กระทบให้มีการตัดสินใจชะลอการลดดอกเบี้ยของกลุ่มธนาคารกลางยูโรโซน นี่ไงเห็นไหมฮะดังนั้นธนาคาร Deutsche Bank จึงไม่ได้มองว่าปี 2025 ทองคำจะไปถึง 3,000 ดอลลาร์ซึ่งแตกต่างจากอีก2ธนาคารคือธนาคารอะไรครับ Citigroup มองว่า 6-18 เดือนข้างหน้าคือ 3,000 ดอลลาร์และอีกมีอีกธนาคารหนึ่งจำได้ไหมไม่บอกไปดูคลิปคุยกับบัญชากันเองนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งของธนาคารแห่งนี้ที่มองว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทองคำให้ไว้2ปีนะฮะและถ้าเป็นอย่างนี้จริงโอ้ทองคำเนี่ย Gold Rush หรือว่าเป็นช่วงกระทิงทองเนี่ย3ปีติดเลยนะครับ